ตั้งแต่ได้มาลองใช้รถเข็นดูแลผู้ป่วยอเนกประสงค์ Synergy รุ่น Daily ทำให้ดูแลผู้ป่วยได้ง่ายขึ้น จะพาท่านออกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ ไปอาบน้ำ หรือไปขับถ่าย ก็ทำได้สบาย เพราะสามารถเข็นคล่อมชักโครกได้ และยังพาท่านไปนั่งเล่นในสวนก็ได้ค่ะ ส่วนรถเข็นดูแลผู้ป่วยอเนกประสงค์รุ่น Daily 2 ช่วยเพิ่มความอิสระให้ผู้ใช้งานเคลื่อนย้ายรถเข็นได้ด้วยตนเอง ด้วยวงล้อช่วยเข็น วงล้อใหญ่สองข้าง มีความแข็งแรงและมั่นคงในการใช้งาน โครงสร้างรถเข็นผลิตจากอลูมิเนียมอัลลอยทั้งคัน แข็งแรง ทนทาน กันน้ำ ไม่เป็นสนิม ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย
รองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง 125 กิโลกรัม
เบาะนั่งกว้าง นุ่มสบาย สามารถเปิดออกเพื่อใช้เป็นเบาะนั่งขับถ่ายได้ มาพร้อมถาดรองขับถ่าย ที่ถอดออกได้เมื่อไม่ได้ใช้งาน เพื่อความสวยงามเวลาเข็นออกนอกบ้าน เสริมความปลอดภัยด้วยเบรกมือล็อกล้อ และเบรกเท้าบริเวณล้อหน้าทั้งสองข้าง กันรถลื่นไหลขณะใช้งาน และมีล้อกันหงาย กันรถหงายขณะขึ้นลงทางต่างระดับ สำหรับรถเข็นรุ่น Daily 1 สามารถพับเก็บหรือถอดชิ้นส่วนเพื่อนำใส่ท้ายรถเก๋งคันเล็กได้ น้ำหนักเบา สะดวกในการพกพา